ผมขออนุญาตนำเรียนว่าเราจังหวัดลำปางได้ดำเนินการตามขั้นตอนและก็มีการ สนับสนุนให้จังหวัดจัดทำแผนและงบประมาณเพื่อพัฒนาจังหวัด รวมทั้งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารและการจัดกินนะครับ เปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อแผนพัฒนาจังหวัดลำปาง สี่ ปี ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ซึ่งจะมีวิสัยทัศน์ ประเด็นยุทธศาสตร์เป้าประสงค์วิเคราะห์ศักยภาพการพัฒนาของจังหวัด การจัดทำร่างการยกการประชุมครั้งนี้ จะดำเนินการไม่สำเร็จได้ก็เพราะว่าอาจารย์ ได้ให้ทางจังหวัดจะรวบรวมร่างแผนการดำเนินงาน จะส่งให้กับสำนักงานกปรสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อทำการถ่ายทอด เสียง และรับฟังความคิด
องค์กรภาคเอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงภาคประชาชนและก็ท่าน ท่านไปถึงทางพี่น้องประชาชนที่รับฟังทางสถานี วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้แต่ว่าในฉบับที่สามเนี่ยนะครับปีห้าเจ็ดถึงปีหกสิบเนี่ย ผมก็คิดว่า ถ้าเรา ยังเดินอยู่กับที่ก็คือ ให้กับคนทั้งจังหวัดได้รับทราบนะฮะ ซึ่งในส่วนพื้นฐานในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นถนนประปาไฟฟ้านะฮะ ที่ยัง มีแล้วก็ยังไม่ดีหรือที่ยัง ไปไม่ถึงนะฮะก็ต้องการที่จะเสริมสร้างในสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ครบถ้วนการอะไรต่างๆเนี่ยจะได้สอดรับเลย เพราะว่าการจัดทำแผนงบประมาณของปีห้าเจ็ดเนี่ย ก็จะเริ่มดำเนินการในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะฮะถ้าเราทำแผนตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะสามารถดำเนินการได้ความคิดเห็น และก็จัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันที่สามก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยใช้ของลำปางเราควรจะเป็นอย่างไร ซึ่งในส่วนของ การจัดทำแผนเนี่ย ฉบับที่สอง
เปอร์เซ็นต์น่ะ เป็นไงครับ อยากได้ในเรื่องของระบบสังคมคือเด็กมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจนะฮะ ก็มีการถกกันไปถกกันมานะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะได้สรุปในเรื่องในเรื่องของศูนย์กลางในเรื่องของ รองรับแสดงความเห็นเข้ามาส่วนจุดอ่อนเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของจุดอ่อนอันหนึ่งนะครับซึ่ง ชาวลำปางเนี่ยกำลังเจอนะครับส่วนจุดโอกาสหรือว่า ภัยคุกคามนะครับหรืออุปสรรคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่ส่งเสริมให้จังหวัดนะครับคนก็จะหลั่งไหลมาในเรื่องแล้วมันไม่ทำลายระบบนิเวศต่างๆเข้ามาพี่น้องชาวจังหวัดลำปางเนี่ยเข้ามานะครับเรามีการทบทวนในเรื่องของแผนชุมชนนะครับผลการศึกษาเนี่ยพบว่า ร้อยละหกสิบห้านะครับ ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าพี่น้องชาวจังหวัดลำปางเนี่ยร้อยละหกสิบห้าต้องการอะไร ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับซึ่งจะได้มีการนำเสนอเข้ามานะครับต่อมา